มุ้งจีบ
ครับ
เพราะนั้น แหมมัน
เป็นไงพี่
ชอบชอบตรงนี้แหละ
นี่
ชอบที่มันเก็บง่าย
โอ้ยดูหรูหรามากเลย
ชอบตรงที่มันเก็บได้ง่าย คุณอยากเปิดคุณอยากปิดแล้วแต่เลย
อ่าใช่ครับอยากเก็บก็เก็บหายไปหมดเลยนะพี่เหมือนไม่มีมุ้งนะ
อ่าใช่หมูกีบ
นี่ มุ้งจีบร้อยล้านมุ้งจีบแบบนี้แหละพับเก็บได้ อยู่กันอยู่
ห้าชั้นได้ไหม
ห้าชั้นได้พี่อาจจะมองไม่เห็นวิวนะพี่เอาเอาไว้ดูวิวหน่อยให้สวย
อ๋อนะ
นะครับ
จริงๆกับกันแมลง
อ่าครับ
กันแมลงกันยุง
ใช่ครับ
เพราะยุงมันเข้าได้
ใช่ครับมันเป็นรูเล็กๆอยู่ครับ
อ่าแต่นี้ยุงเข้าไม่ได้ละ
ครับผม
ถ้าถ้าไม่มองแบบ
มอง
ตั้งใจเนี่ยไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นมุ้งลวดเนาะ
ใช่ใช่มองไม่รู้ว่าจะมีมุ้งลวดอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ตั้งใจมอง
มีสา สาขาอะไรเนี่ย
ผมมุ้งจีบร้อยล้านครับอยู่มุ้งจีบร้อยล้านครับชื่อร้าน
หรือว่ามีอะไร ฮะ หมูกีบ
มุ้งจีบร้อยล้านมุ้งจีบแบบนี้แหละพับเก็บได้ มุ้งจีบร้อยล้าน
อ๋อมีอะไรมีร้อยสาขา
เอามาครับหนี้สินเยอะ
อันนี้ถึงเยอะเพราะว่าอะไรเมียเยอะนี่
เสียหาย ไอ้จ่าเรื่องนี้อย่าพูดพอดีเมียมาถือกล้องด้วยพี่วันนี้
เหรอ อ๋อนี่ซอเนี่ย
อ่าเนี่ยอ่าสอด้วยเลยครับเนี่ยสอคนแรกครับ
มีลูกกี่คนเนี่ยซอคนแรก
ก็คนเดียวพี่คนเดียวนี่ครับครับลูกสองครับผม
เออก็คนเดียวนี่แหละ เนี่ย
ครับสวยพี่
อันนี้ก็ยังแบบว่า
อ่าเดี๋ยวดูอ่า
ยุงไม่เข้าแมลงไม่เข้าแต่ลมมีโอกาสเข้าได้
อ่าใช่ครับ ใช่มีชุดใหญ่ด้วยนะพี่
มันก็ดีอันนี้กันน้ำป่ะ
กันน้ำ
ไม่ไม่กันน้ำหมายความว่า
ฝนสาด
<coughs> ถ้าเกิดอ๋อมันเป็นปีเนียม มันก็ไม่ได้เป็นสนิมอยู่แล้ว
อ๋อไม่เป็นครับเป็นไฟเบอร์ผสมใยแก้วครับเป็น่คล้ายๆใยผ้า
เอ อถ้าเกิดมันชำรุดมันขาดเนี่ยเราสามารถสั่งเปลี่ยนได้ไหม
ได้เลยพี่ได้เลย
เปลี่ยนแค่แผงตัวนี้
เปลี่ยนแค่อ่าใยพวกนี้อ่าใยแก้วอันนี้ครับเปลี่ยนแค่
ไอ้มุ้งจีบ แต่มันก็ดูข้างในมันมันก็ทนทานอยู่นะเฮ้ยแต่มันสะดวกต่อการใช้มากเลยอ่ะ
ใช่ครับลื่นดีลื่นดีไหม ใช่ครับ
คิดได้ไงถามจริง
ตัวนี้ก็
ผมว่าตอนนี้ร้านก็
ครับ
น่าจะมีไม่ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่
ใช่ครับไม่ค่อยมากครับอ่า
อ่ายังไม่ค่อยมากเพราะว่า
ส่วนมาก
ยังไม่มีใครที่จะแบบ มาทำแบบนี้
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นมุ้งทั่วไปถ้ามุ้งทั่วไปจะยังไงเปิดอย่างนี้เลย
ขึ้น โอ้อย่างนี้เกะกะฮะเวลาเปิดทีผมต้องไปยืนตรงนี้เลย
เปิด เอาพี่ยืนนู่นเลย
แล้วเชือกดึง
โอ้โห
แต่อันนี้ไม่มีใครรู้นะ
แค่อะไรครับ
อ่าทีนี้กันทั้งยุง
ใช่
อาบน้ำบางทีแบบ ความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่มาพักเอี่ยมสุขพูลวิลล่าด้วยแล้วก็เลยต้องเลือกติด
ครับ
มุ้งจีบ
ครับ
เพราะนั้น แหมมัน
เป็นไงพี่
ชอบชอบตรงนี้แหละ
นี่
ชอบที่มันเก็บง่ายแล้วก็ไปนู่นไปนี่ได้ง่ายอ่ะ
ครับผม แล้ว
ทำแค่กันยุงกันแมลง
ครับกันยุงกันแมลงครับ
กันแสง
กันแสงครับ
มีทำอะไรกันอะไรได้อีกเป็นเป็นแบบแบบเนี้ยพับเก็บอย่างเงี้ย
มุ้งลวดใช่ไหมฮะพับเก็บผมมีพวก มูลี่ผ้าม่านพวกนี้ก็ได้นะผมก็ทำใช่บอกกันแสงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้
เออเนี่ยผมอยากเห็นตรงนั้น อ่า อะไรอะไรอะไร
อ่ากันแสงร้อยแบบกัน
เออ
ยู วี ร้อยเลยก็มี
อ่าเนี่ยเนี่ยผมจะได้มาติดร้านกาแฟโหน่งคอฟฟี่ด้วยแล้วก็มาติดที่ที่พักด้วย
ครับ ได้ครับได้ครับ อันนี้อันนี้คือให้ลูกค้าพักเหรอฮะ
ใช่ใช่
ผมนึกว่าห้องนอนพี่เลยนะเนี่ยมันดูมันมันดูหรูหราเดินมากพี่
อ๋อ หรูหรา
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยชอบอะสวยดี
ตอนแรกผมว่าเอ้ยห้องพี่โหน่งปะเนี่ยอันเนี้ยผมก็เลยคิดอย่างนั้นเลยนะเนี่ย
มาก นี่มันเก็บได้ไง คุณอยากเปิดคุณอยากปิดแล้วแต่เลย
อ่าใช่ครับอย่าเก็บก็เก็บหายไปหมดเลยนะพี่เหมือนไม่มีมุ้งนะ
อ่าอ่า
นี่
ต่อไปเราก็
อ่า
สบายสบายตรงที่ว่า ปิดตอนกลางคืนไม่ให้ยุงเข้า
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีลูกค้าเอ่อมาพักเนี้ย
ครับ
ลืมปิดใช่ไหมปิดประตูห้องน้ำ
ครับผม
อ่าก็มาปิดตัวนี้ช่วยได้แล้วก็
ใช่ใช่กันยุงกันอะไรได้กันกันบางตาได้ด้วย
โอเคได้เลย โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
สวยไหมพี่
ตุ๊เมียพี่เหรอ
เดี๋ยวผม เอาเอาป้ามุ้งลวดผม
ซอเขาสวยอยู่แล้ว
อ๋อสอสอสวยอยู่แล้ว